บางท่านถามว่ามันเป็นยังไงทำไมถึง ไม่ค่อยขัน เวลาขันทำไมขันถึงตี 4 ตี 5นะครับตี 4 ตี 5หมายถึงอะไรทำไมขันแบบนั้น ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ มา ช่วงเช้าๆนะครับหลังจากอากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับฝนก็แล้งนะครับ ว่าจะมาวันไหนก็ไม่มาเขาบอกว่าจะมาวันนี้วันที่ 7วันที่ 7 มิถุนายนนะครับ ใช่หรือเปล่า ตามธรรมดาเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะครับลูกชาย คนโตผมคลอดนะครับก็โอ้โหน้ำล้นคันนาเลยนะครับปีนั้นนะครับ เมื่อ37 ปี แต่ตอนนี้ยังไม่มีน้ำเลยครับแถวเพชรบูรณ์นะครับยังไม่มีน้ำมาเลย ก็น่าจะเป็นวันนี้นะครับฤกษ์งามยามดี จะ ฝนจะตกเขาว่าอย่างนั้นเป็นพื้นที่สีแดงในเขตบ้านผมนะครับ หนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีแล้วก็ศรีเทพแล้วก็ชนแดนเขตนี้ครับ น่าจะมาวันนี้นะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับรอครับน้องฝน น้องฝนก็น่าจะมาอยากจะได้ข้าวก็แห้งเหี่ยว พอสมควรแต่ไม่ถึงตายหรอกครับก็พอจะเยียวยาได้อยู่ ขอให้ฝนมานะครับ ก็ไม่ได้คุยกันนานนะครับพี่น้อง FC ที่ ชม YouTube จักรพงศ์อยู่นะครับแต่ จักรพงศ์ก็ไม่มีเวลาได้ออกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายุ่งกับงาน ข้าวนี่แหละตามไร่ตามนาดูหญ้าดู สูบน้ำใส่ข้าวนะครับจากบ่อนะครับบ่อก็แห้งแล้วน้ำก็ยังไม่ ทั่วแปลงนา ก็ต้องรอฝนต่อไปนะครับ เอาก็ อย่าลืมนะครับพี่น้อง FC ท่านไหน อยากจะ ได้นกนะครับก็สามารถที่จะโทรสอบถามจักรพงศ์ได้เลยนะครับ นกมีตลอดนะครับที่จักรพงศ์ไม่ได้ออกYouTube ก็มี นกตลอดนะครับเพราะว่ามีเข้ามีออกนะครับมีเข้ามีออกมีน้องๆมาฝากขายบ้างแล้วก็ มี จักรพงศ์ก็พอได้ ตังค์ซะหน่อยก็ไปได้มาเข้ามาตัวนกตัวดีๆนกมงคลอย่างนี้ก็ได้เข้ามานะครับถ้าท่านไหนสนใจก็ โทรสอบถามได้เบอร์ 0636726362 แล้วก็ เบอร์ ไลน์ 0951629562 นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง นกนะครับ นกที่ บางท่านถามว่า นกหน้าฝนนกหน้า มันเป็นยังไงทำไมถึง ไม่ค่อยขัน เวลาขันทำไมขันถึงตี 4ตี 5นะครับตี 4ตี 5หมายถึงอะไรทำไมขันแบบนั้นนะครับ คืออย่างนี้ครับ นกที่ขัน ตี 4ตี 5นะครับ บางทีเขาอาจจะกลัวนกที่อยู่ ในบ้านเรานะครับ นกมีหลายตัวเขาลักขันนะครับลักขัน เพราะว่ากลางวันนี่ก็ มีพวกที่มันคึกนะครับ พวกนกที่คึกแต่คมอยู่นะครับ พอไม่เห็นเขากลางคืนก็นึกว่าเขาไม่อยู่ก็ขันนะครับ ตอนตี 4ตี 5นะครับ ไม่เป็นไรครับดีครับ กำลังเริ่ม จะคึกนะครับ เริ่มจะคึก นี่แหละนก ช่วงตี 4ตี 5นะครับ สาวปีกปุ๊บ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 ไม่ใช่ดิ้นนะครับ ไม่ใช่ดิ้นแบบ ผิดสังเกตไม่ใช่ดิ้นแบบ ผิดปกตินะครับ คือดิ้นสาวปีกสาวปีกนั่นก็คือว่าเขาเริ่มคึกนะครับถ้าได้กินอาหารสมบูรณ์นะครับ ก็ สั่ง จักรพงศ์ได้นะครับ อยากจะได้อาหารผสมสมุนไพรนะครับ อาหารสมบูรณ์ ดินดำข้าวขัดสมุนไพร จะทำให้นกของเรา คึกเร็วนะครับ กระตุ้นให้นกเราคึกเร็ว แต่ไม่ใช่สารเคมีนะครับ เป็นสมุนไพรล้วนๆของจักรพงศ์นะครับ ลองไป ทดสอบดูได้นะครับ ก็ ไม่ใช่ว่าจะมาโมเมกันนะครับ พวกดินดำพวกข้าวขัดสมุนไพรนะครับ ของเรา สมุนไพรมากกว่า5ชนิด6ชนิดเลยครับ ที่เราใส่ลงไปใน ดินดำ ข้าวคัดและธัญพืชนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขัดตะไคร้อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นมีนะครับ สูตรลับของทาง ค่ายของเรานะครับ เอาก็ คุยกัน ไปแล้วก็ดูนกกันไปครับ เดี๋ยวผมจะเดิน ให้ชมนกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนนกก็มี เชื่องๆนะครับ นกฝึกต่อนกต่อนะครับ ของจักรพงศ์ก็มี ยังมีมากมายนะครับ อยากจะ ได้ ไปชำ ไปฝึกนะครับ ไม่ใช่ชำแล้ว อันนี้จักรพงศ์ซื้อนกฝึกนกต่อเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับเชื่องๆทั้งนั้นนะครับ ไปเมื่อวานนี้ไปถึง กรุงเทพนะครับส่งไปถึงปุ๊บ แกะออกจากกล่องปล่อยใส่กรงเอาไปทาบเอาไปเทียบกับนกตัวอื่น คูเลยครับโอ้เจ้าของดีใจมากนะครับ ขอขอบพระคุณบังนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ จัดนกไปเมื่อวานนี้ไปโชว์แกดีใจมากนกแกไม่มีเพื่อนแก ผู้สูงวัยนะครับ แกสั่งไป ก็ สมใจปรารถนานะครับว่าได้นก ดีใจได้นกจักรพงศ์ไปนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับนี่ผัดขนนะครับนก ผัดขนก็ นี่ครับ นก ต่างๆนะครับเนี่ย ผัดขนนะครับ หางกำลังจะขึ้นเนี่ยเข้าพะเนียดนะครับ ตัวนี้ว่าครูอ่างนะ แต่มันยังไม่โชว์ให้ได้เห็นนะครับผมซื้อเข้ามา นี่ครับ เชื่องๆนะครับใกล้ๆกรงเลย ก็นกที่ ดิ้นนะครับดิ้นสาวปีกตอนเช้าๆนะครับ ก็อย่าไปตกอกตกใจนะครับไม่ใช่นกไม่ดีนะครับนกดีเพราะว่าเขา สาวปีกนี้เพื่อ ความเหมือนเหินนะครับ เหินนะครับถ้าภาษาอีสานเขาเอิ่นว่าตีตะไล ถ้าภาษาภาคกลางเขาเอิ่นเหินครับ เขาจะเหินปั๊บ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 ขึ้นไปเหมือนได้ยินเสียงนกได้กลิ่นนกนะครับที่อยู่ในป่านะครับ นี่แหละเขาสาวปีกแรงไม่ได้เขาสับปีกแรงไม่ได้เขาก็ปั๊บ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 อยู่ในกรงแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ามีอะไรผิดปกตินะครับเป็นนกดีนะครับเริ่มคึก อีกประการหนึ่งนะครับอีกประการหนึ่งที่ เขาไม่กล้าขันกลางวันนะครับหนึ่งยังไม่คุ้นเคยกับเจ้าของ บางทีก็มีคนเยอะบางทีเขาขัน เขาขันแต่เราไม่อยู่นะครับ เราไม่อยู่เราไปทำงานอย่างเงี้ยก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ขันเลยนะครับนก ไม่ใช่นกกึกนะครับ <laughs> นกกึกนกกึกเนี่ยภาษาอีสานเขาเอิ้นกึกครับ คือคนใบ้แหละแต่ว่าภาคอีสานเขาเอิ้นกึกถ้าภาษาภาคกลางเขาเอิ้นคนใบ้นะครับ <laughs> อันนี้สอดแทรกภาษาอีสานว่า โอ้ยบักกึกเอ้ยแสดงว่าไอ้นั้นเป็นคนใบ้นะครับ <laughs> เอา ก็มีนกมากมายนะครับในราคาเบาๆนะครับ เบาๆ โทรถามจักรพงศ์ได้เลย ตั้งแต่5แดงขึ้นไปนะครับตั้งแต่5แดงขึ้นไป5แดง8แดงนะครับ ขึ้นไปนะครับตามเกรดนะครับ นก เยอะแยะมากมายนะครับ นี่เดินให้ดูเลย นี่นะครับสาระสอดแทรกไปเล็กๆน้อยๆนะครับท่านไหนพี่น้อง FC ท่านไหนอยากจะถามก็ เม้นทาง YouTube มาได้เลยนะครับหรือโทรสอบถามส่วนตัวก็ได้เม้นให้หน่อยครับ YouTube ก็เม้นได้Facebook ก็เม้นได้นะครับ นก เยอะนะครับ พร้อมที่จะ ให้พี่น้องได้ ไปเลี้ยงนะครับไปอุปการะต่อไปนะครับจักรพงศ์ไม่เลี้ยงคนเดียวหรอกครับ ก็ให้พี่น้องเลี้ยงด้วยนะครับมีเพื่อนเล่นค่อยจะสนุกนะครับ ก็ เนี่ยไปมีคนเดียวครับสมบัติผัดกันชมนะครับ ก็ให้กันไม่ได้ก็ตั้งแต่เมียแหละครับสมบัติครับ อย่างอื่นให้ได้หมดนะครับสำหรับจักรพงศ์ <laughs> ก็ดูไปเมียก็คงไม่เอาหรอกเพราะว่ามัน ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับ <laughs> ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ทางนี้ก็มีนะครับนี่ผมเอามา ในกรงนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้เป็นสองกุกนะครับผมดูแล้วเป็นสองกุกเต็ม ดูแล้วเหมือนจะเป็นตัวเมียนะครับเพราะว่า เขานอน ในตะกร้าผมลองไว้ ขันดีครับสองกุกเต็ม นกเขาชวาลูกนกเขาชวานะครับกำลังเริ่มโต ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเศร้าเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพรนะครับ ก็ได้ผลตอบรับดีมากนะครับก็ พี่น้องให้ความไว้วางใจจักรพงศ์ก็หาสิ่งดีๆให้พี่น้องนะครับ นี่ก็คือนกตัวนี้เล่นคนนะครับแต่ผมไม่ได้ค่อยได้พาเล่นนะครับ อีนางนงเยาครับถ้า ท่านไหนอยากจะได้ไปเพาะนะครับอยากเป็น แม่นกตัวนี้ขันดีมากนะครับขันไม่หยุด เพราะว่า ผมไม่พาเล่นแต่ก่อนนี้เดินผ่านไม่ได้คูเลยเล่นคนเลย นี่ครับ นกยังมีเยอะแยะมากมายนะครับถ้าท่านไหน สนใจก็ทักได้เลยนะครับนวลครับอีนางนงเยา ก็อยู่นะครับเสียงเล็กครับเสียงใส อย่าลืมนะครับกดติดตามแฟนเพจ Facebook จักรพงศ์ Channel จักรพงศ์ รักนกเขา นกเขาใหญ่ V2 by จักรพงศ์นะครับก็เป็นช่องเดียวกันนะครับเพราะว่า บางท่านก็อาจจะกลัวว่าเป็นเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ ก็ มี3เฟซ4เฟซนะครับท่านสะดวกทางไหนก็ ติดตามจักรพงศ์ได้เลยนะครับ เพราะว่าสะดวกทาง YouTube ก็ดู YouTube สะดวกทาง Facebook ก็ทาง Facebook ไปเพจก็เพจไปนะครับ จะมีอาหารผสมสมุนไพร ให้พี่น้องได้เลือกดูด้วยนะครับ ก็อยู่ในเพจนะครับ ทักไปหาแอดมินเขาเลยนะครับ ลูกชายเป็นแอดมินอยู่นะครับสองคนเป็นสองเพจนะครับ สามเพจกับของพ่อนะครับ นี่ตอนนี้กำลัง จะแพ็คดินดำนะครับแพ็คดินดำเพื่อส่งให้พี่น้อง FC นะครับครับ เป๊ะนะครับดีดีไม่ดีเกินเลยครับ
ดีเกินเกิน
นี่ก็ พร้อมเตรียมที่จะส่งวันนี้นะครับ เนี่ย ข้าวขัดธัญพืชขัดสมุนไพรนะครับ ทุกอย่างของจักรพงศ์คือสมุนไพรครับ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน เมื่อวานนี้ทำได้กระสอบใหญ่ ๆ นะครับ ใส่กระสอบไว้เลย ก็อันนี้ร่อนเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะนกให้นกเรารับประทานนะครับ อ่ะก็คุยมานานพอสมควรครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ สิ่งดีๆ ขอให้ไป อยู่กับพี่น้อง FC นะครับ ส่วน สิ่งร้ายๆอย่าให้ไปก้ำไปกลายนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทุกท่าน พี่น้องสูงวัยก็ให้ระมัดระวังรักษาตนให้พ้นจากภัยนะครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ